สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายเพื่อนๆ FC เนาะค่ะเนาะมาพบกันอีกแล้วกับช่องแมวเหมียวคนเดิมเด้อพี่น้อง วันนี้เนาะ มื้อนี้เฮามี เลขล็อกกองฉลากมาฝากเพื่อนๆ FC เนาะค่ะเนาะ นี่เนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่ค่ะเนาะ เอาอย่างนี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวแมวเหมียวคนเดิมจะ เขียนให้ก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะเลขล็อกกองฉลากเนาะค่ะเนาะ ย่านเห็นบ่ชัดเนาะ เลขล็อกกองฉลากไม่พี่น้องเด้อ16 มิถุ เนาะพี่น้อง ดับเลยโทรศัพท์ นี่เนาะค่ะเนาะ เขียนให้เลยแล้วกันเนาะ ว่า ชุด3ตัว ชุด3ตัว5 7 3 5 7 3แล้วก็5 7 4เนาะค่ะเนาะ เนาะพี่น้อง5 7 3 5 7 4เนาะ เอาไปไหนละ ชุดสองตัวเนาะค่ะเนาะ ชัดไหมคะ เนาะ 98 แล้วก็ 69 เนาะค่ะเนาะ เนาะ แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเนาะ เนาะ เพื่อไปเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะพี่น้องเนาะ เนาะ นี่นะคะเนาะ เนาะ นี่ เนาะพี่น้อง อันนี้คือเขียนให้เนาะค่ะเนาะ เขียนให้นะคะเนาะ เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแมวเหมียวคนเดิมไว้ด้วยนะคะเนาะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เด้อพี่น้องเด้อ แนวทางใหม่ๆ เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับแอดมินก็จะไปสืบไปเสาะไปหามาฝากเพื่อนๆ FC เนาะค่ะเนาะ เนาะ ทุกอย่างตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าแล้วก็มีสิทธิ์หลุดนะคะเนาะ ผู้ใดมักกะจัด ผู้ใดขัดกะผ่านเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เนาะ เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ